บุ๋มปนัดดาแนะสมรักอย่าพูดเยอะยังไงก็ผิดเต็มๆรับกรรมทั้งสองฝ่ายชื่นชมน้องเบส มีสติตอบคำถามจากกรณีนางสาวเอ นามสมมุติ อายุ 17 ปีเข้าแจ้งความที่สภ.เมืองขอนแก่น โดยอ้างว่าถูกสมรัก คำสิงห์อดีตนักมวยชื่อดังพาเข้าโรงแรมแล้วลงมือกระทำอนาจารหลังรู้จักกันในผับแห่งหนึ่งในจังหวัดขอนแก่น ก่อนที่วันนี้ วันที่ 14 ธันวาคม 66 สมรักเดินทางเข้ารับทราบข้อกล่าวหาต่อพนักงานสอบสวน ที่กองบังคับการตำรวจภูธรจังหวัดขอนแก่นต่อมาได้เผยกับสื่อมวลชนปฏิเสธ 4 ข้อกล่าวหา พร้อมเข้าสู่กระบวนการยุติธรรมและจะขอต่อสู้ให้ถึงที่สุดตามที่เสนอข่าวไปแล้ว ล่าสุดข่าวสดบันเทิงออนไลน์ยกหูหาบุ๋มปนัดดาวงผู้ดีพิธีกรคนดัง เพื่อสอบถามความเห็นเกี่ยวกับกรณีนี้ ในฐานะที่เจ้าตัวทำงานกับเด็กเยาวชนและสตรีมาโดยตลอด โดยบุ๋มกล่าวว่าก่อนอื่นต้องบอกว่าถ้าเป็นเรื่องของเยาวชน ความผิดยังไงก็คือความผิด เพียงแต่ว่าจะผิดมากน้อยด้วยเจตนาเป็นอย่างไร อันนี้ศาลก็จะเป็นคนตัดสินอีกที โดยพิจารณาตามพฤติการของทั้งสองฝ่าย กฎหมายไทยจะดูที่เจตนา ส่วนจะผิดแค่ไหนแต่ถ้าเป็นเยาวชนยังไงก็ผิด ถ้าไปยุ่งเกี่ยวกับเขา ถามว่าทำไมถึงมีกฎหมายคุ้มครองเยาวชน เพราะเขามองว่าเยาวชนไม่สามารถตัดสินใจได้ดี ด้วยวุฒิภาวะ อาจจะด้วยความกลัวผสมความตื่นเต้น หรืออาจจะมีคำเชิญชวนของผู้ใหญ่ที่มีประสบการณ์กว่าเลยเคลิ้มไปตามนั้น โดยมารู้ตัวอีกทีว่าตัวเองรู้สึกผิดไปแล้ว นี่คือเหตุผลว่าทำไมต้องมีกฎหมายคุ้มครองเยาวชน เคสนี้ยังไงสมรักก็ผิดเต็มๆใช่ไหม ใช่ค่ะ การที่แค่พาเด็กขึ้นรถและพาเข้าไปอยู่ในห้อง2 ต่อ 2ผิดแล้วดอกหนึ่ง อย่างที่สองดันขยันให้สัมภาษณ์เหลือเกินว่าผมแค่กอดจูบลูบคลำพี่บาสอะ คือเราก็เข้าใจความซื่อแกเนอะ แกควรเอาไปพูดกับตำรวจตอนสืบสวน แต่ไม่ต้องออกสื่อไม่ได้บอกให้แกโกหกนะ แต่ด้วยนิสัยแกบางอย่างก็ไม่ควรพูด เพราะอย่างที่หนึ่งทุกคนรู้หมดแล้วว่าเด็กโดนอะไร เรามองในมุมของเด็กว่าเด็กเองก็เสียหาย อย่างที่สองยังไงกรณีนี้ผู้ปกครองของเด็กก็ต้องตักเตือนเด็กอย่างรุนแรง เพราะสิ่งที่เด็กตัดสินใจมันเป็นพฤติกรรมที่ทำให้เป็นข่าวใหญ่โต แล้วเมื่อวานแม่เด็กก็บอกว่าน้องเริ่มเป็นซึมเศร้า ซึ่งไม่น่าแปลกใจเพราะในโลกโซเชียลเกือบ 90% คือกระหน่ำน้อง ชาวเน็ตแบ่งเป็นสองฝ่ายเข้าข้างสมรักเข้าข้างเด็ก เราเองไม่ได้เข้าข้างเด็กด้วยนะ สำหรับปนัดดาผิดว่าไปตามผิด น้องรู้อยู่แล้วว่าสถานที่นั้นไม่ควรไป อายุตัวเองก็ไม่ถึงน้องก็ผิดเรื่องนี้ประตูแรก อีกเรื่องคือเพื่อนชวนกลับต้องกลับ ไม่ควรตามผู้ชายไป แต่ในมุมที่เราเคยทำงานกับเด็กและเยาวชนผู้หญิงมาเยอะ มันก็จะมีประเภทที่ภาวะจิตใจนะ ตอนนั้นอาจจะด้วยฤทธิ์แอลกอฮอล์ทำให้ฮึกเหิม มันสนุกเจอคนดังเจอผู้ชายมาคุยเก่งๆ มันตื่นเต้นมันเคลิ้มแต่พอทำไปแล้วกลับรู้สึกแย่รู้สึกผิด มันก็มี น้องอาจจะเป็นภาวะแบบนี้ก็ได้ แต่เราก็ต้องให้เขาเรียนรู้กับสิ่งที่เขาทำแทนที่จะหนีออกมาตั้งแต่แรก แต่โอเคในเมื่อทุกอย่างมันเกิดขึ้นแล้วก็ต้องรับผลกรรมตรงนี้ไปพี่บาสก็ต้องรับโทษตรงนี้ไป ทางผับเองก็ยังไม่รู้หมู่หรือจ่าว่าจะยังไง สิ่งที่เป็นความผิดพลาดของสมรักที่สุดในเคสนี้คืออะไร ผิดพลาดตั้งแต่เด็กบอกว่าอายุ 17 ตั้งแต่ในผับก็ควรที่หยุดตั้งแต่ตรงนั้นพี่บาสสาวๆที่ไหนก็ได้ พูดตรงๆพี่บาสคงรู้อยู่แล้วอะว่าหาได้ยังไงไม่ได้เป็นเรื่องยากสำหรับแก เพียงแต่ว่าถ้ามันมีความสุ่มเสี่ยงพี่บาสควรหยุด แต่พี่บาสอาจจะไม่เคยเจอเยาวชนไงแล้วแกก็อาจจะมองในมุมของแกว่าในผับมันน่าจะ20ขึ้นอยู่แล้วจะมาเยาวชนอะไรน้องอยากให้ตัวเองดูเด็กหรือเปล่าก็เป็นไปได้ แล้วอารมณ์คนเมาเนื้ออยู่ใกล้ชิดกันมันก็จะไปใหญ่ ได้คุยหลังไมค์กับสมรักบ้างไหมไม่ได้สอบถามอะไรเลยค่ะทำงานร่วมกันกับทางกองทัพเรือบ่อยก็จริง แต่พอเป็นกรณีอย่างนี้เรารู้จุดยืนของเราไงว่าเราอยู่กับเด็กและสตรีเราไม่ควรที่จะไปก้าวก่าย แล้วเชื่อว่าเขาโดนกระหน่ำแล้วแหละได้แต่บอกแค่ว่าอย่าพูดอะไรเยอะ อย่าให้สัมภาษณ์อะไรที่หลุดนอกประเด็นและปรึกษาทนายก่อนพูดได้แต่แนะนำแค่นี้เพราะยังไงก็ผิดอ่ะ หลายคนเห็นใจน้องเบสที่ต้องมารับผลกระทบไปด้วย เห็นใจแน่นอนทุกคนถึงไปทำข่าวและส่งกำลังใจให้น้องอย่างเต็มที่ แต่มันเป็นเรื่องที่เลี่ยงไม่ได้อยู่แล้วในเมื่อน้องเป็นคนดังคุณพ่อน้องเป็นคนดัง ยังไงก็ต้องเป็นจุดสนใจของนักข่าวและสังคมค่ะ น้องเบสเป็นสายแบกตัวแบกของบ้านเหตุการณ์นี้ทำให้ทุกคนรักน้องเบสมากกว่าเดิมแล้วเชื่อว่าน้องเบสจะมีแต่ความเจริญแล้วเขาตอบคำถามได้ดีมีสติมีสมาธิดีมาก เรื่องนี้ต้องขอชื่นชมมีความสตรองเชื่อว่าเขาข่มอะไรในใจเยอะอะ แล้วความรักที่มีให้พ่อกับแม่ทุกคนมีเหมือนเดิมแหละ เรายังจำวันที่พี่บาสเดินมาแนะนำน้องเบสให้เรารู้จักนี่น้องเบสนะกำลังเข้าวงการนะ ฝากเนื้อฝากตัวน้องด้วยนะครับแล้วพี่บาสภูมิใจในตัวน้องเบสมากอยากฝากอะไรถึงสังคมเกี่ยวกับเคสนี้อยากฝากถึงผู้ปกครองมากกว่าค่ะเพราะว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องใหญ่ แล้วก็เป็นเรื่องที่เราจะต้องหันมาใส่ใจกันจริงจังแล้วล่ะว่าจริงๆแล้วเราอาจจะมองว่าลูกเราเป็นคนดีนะแต่เราไม่รู้หรอกว่าเบื้องหลังเขาที่เราปล่อยเขาไปเนี่ย เขาอาจจะไปตีกับคนอื่นไปมีเรื่องกันเหมือนเด็กอาชีวะหลายคนที่เราเห็นข่าว โดยที่เขาอยู่บ้านเขาเป็นคนดีค่ะแต่เราก็ต้องบอกด้วยว่าเขาต้องดีนอกบ้านด้วยนะ มันถึงเวลาแล้วที่เราจะต้องหันมาคุยกันเรื่องนี้อย่างจริงจัง เพราะว่าเขาคือเยาวชนแล้วเขาอาจจะยังตัดสินใจได้ไม่ดีเต็มร้อยเท่าไหร่ แต่มันเป็นหน้าที่ของพ่อแม่เต็มประตูในการดูแลเด็กๆเหล่านี้ค่ะ